สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับผมนุก BoxZa Racing ในส่วนของ Race Magazine และวันนี้เราจะไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูรถซิ่งธรรมดานะ เราพาเพื่อนๆมาดูรถซิ่งในยุค 80 และรถคันนั้นอยู่ข้างหลังเราแล้วกับ Mazda RX-7 มาพูดถึง Mazda RX-7 ครับ เพื่อนๆหลายคนผมเชื่อว่าจะต้องนึกถึง Body FD3S ที่โด่งดัง หรือสายลึกหน่อยก็อาจจะพูดถึง FC3S ที่คันนี้ก็โด่งดังไม่แพ้กันนะครับผมเป็น RX-7 Savanna แต่วันนี้เราจะมาเป็นคุณปู่ของ RX-7 แล้วกัน เป็นรถโฉมแรกที่ใช้รหัส RX-7 วันนี้เราอยู่กับรถคันนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อตั๊กนะครับเต็นท์ TK Car ครับ
โอเค เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับรถคันนี้ Mazda RX-7 พอพูดถึง
ครับ ครับ
RX-7 แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะไปนึกถึง FC3S หรือสายซิ่งคลาสสิกหน่อยก็จะไปนึกถึงที่เป็น
ใช่
FC ก็คือเป็น generation ที่
FC
2
ใช่ครับ
คราวนี้คือพี่ตั๊กมันคือ RX-7 ที่เป็น generation ที่ 1 ผมเข้าใจถูกไหม
หนึ่งเลย
ถ้าผมจำไม่ผิด RX-7 generation ที่ 1 เนี่ย มันจะแบ่งรุ่นแยกย่อยอีกทีหนึ่งเหมือนอารมณ์เหมือนก่อน minor กับหลัง minor ตัวเนี้ยมันคือก่อนหรือหลัง minor ฮะ
ตัวนี้คือตัวแรกเลย
ตัวแรก ๆ เลยนะ
RX7 รุ่นแรกเจนแรกของมันเลยครับ
ครับผม Savanna ตัวแรกเลย
ใช่ครับ
คันนี้ครับพี่สีจากโรงงานของพี่เป็นสีนี้มาเลยไหม
ตอนซื้อมาเป็นสีนี้ครับ
ครับผม
สีนี้เลยแหละเก่าปะผุเป็นเรื่องของรถเก่า
โอเค ผ่านการ restoration มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออปชันต่างๆครับพี่ เท่าที่ผมดูก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ว่าของแต่งทั้งหมดเป็นของโรงงานหมดเลยถูกต้องไหมครับเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตง่ายๆ
ใช่ครับ
คือไฟท้ายเขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวแรกไฟท้ายจะเป็นก้อน
ใช่ครับไฟเขาเรียกไฟท้ายแยก
เขาเรียกไฟท้ายแยก
ไฟท้ายแยกใช่ครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยเห็นคือทั้งแถบเลย
เป็นไฟท้ายยาว
อันนั้นเขาเรียกไฟท้ายยาว
ใช่ครับ
ไอตัวที่เป็นไฟท้ายยาวตัวนั้นคือออกมาทีหลังหรือว่ายังไงฮะ
เขาเรียกว่ามันเป็นซีรีส์2บางคนก็เรียกว่าเป็นรหัส FB Boy
FB ไปแล้วครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาตัวแรกไม่ใช่รหัส FB เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็น SA
SA 22 อยู่
22 ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวนั้นก็เป็น SA เหมือนกันแต่เขาบางคนเขาไปเรียกว่าเป็น
ครับ
FB Boy ใช่ครับ
FB เพราะว่าตัวถัดมารหัสตัวถังมันเป็น FC
ใช่ครับ
แต่รหัสตัวถังของตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายตัวก่อน minor ตัวหลัง minor
ครับ
ก็ยังเป็น SA 22
SA ใช่ครับ
ผมชอบมากนะคันนี้เพราะว่ามันเป็นรถที่สปอร์ตจริงจังมากๆในรถของยุค 80เพราะ
มัน สมัยก่อนมันจะเรียกว่าเป็นสปอร์ตเรโทรครับ
สปอร์ตเรโทร
สปอร์ตเรโทรใช่ครับ
เพราะผมเห็นคันนี้ครั้งแรกเนี่ยผมนึกถึง Porsche รุ่นหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ ที่หลังคามันจะคล้ายๆกัน
928ไหม
น่าจะ 928 เพราะว่า 930 มันจะเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อีกแบบละเพราะว่าหลังคาเนี่ยถ้าสังเกตนะหลังคาของ Porsche เนี่ยจะเป็นทรงเดียวกันเลยแต่ว่าความต่างคือของ Porsche เนี่ยกระจกหลังคามันจะโค้ง
ใช่ครับ
เป็นชิ้นเดียวกันแต่แน่นอนว่าผมเชื่อว่ายุคนั้นมาได้ทำได้แหละแต่ถ้าทำหลังคาโค้งแบบนั้น
ใช่ครับ
ผมว่า X7 คงไม่ใช่เป็นรถสปอร์ตละคงกลายเป็นรถ
ใช่ครับ
luxury ไปเลย
ใช่ครับ
ตัวล้อเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันมาแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับ มาแบบนี้เลยครับ
มันเป็นล้อขอบเลยฮะ
ขอบ 13 ครับ
ขอบ13โหเล็กมากเลยอะตัวล้อนี่เป็น 4รู100ใช่ไหมแบบนี้
ยางมันเลยดูอ้วนๆ 4 รู 110 ครับ
อ่ะ4รู 110มันยังไงเพราะว่าปกติผมเจอมาก็จะเป็น4รู100
110
4รู100 114ใช่
14 ใช่ครับ ตัวนี้มันเป็นเห็นที่ผมไปถามเข้ามาเขาบอกว่าเป็นล้อดุมเดียวกับ RX3 RX3 จะเป็น4รู110 ครับ
แล้วอย่างนี้เราเอาใกล้เคียงที่สุดก็ต้องน่าจะเป็น4รู114เอามาใส่ได้ไหมฮะ
ผมลองแล้วไม่เข้า
เป็นไงบ้างพี่ไม่เข้า
ไม่เข้า
ยับไม่เข้า
เยื้องๆหนักๆหน่อยแต่ไม่เข้า
เยอะหนักเลยโอเคอย่างถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
พวก5รู112นะกับ5รู กับ
114
100ใช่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 มันจะมี
ใกล้เคียง
ใช่ใกล้เคียงที่แบบสไลด์นิดนึงใส่ได้อันนี้ไม่ได้เลย
ใกล้เคียง ใกล้เคียงใช่ครับไม่ได้เลย ปืนเข้าไม่ได้อะผมเลยถอดออกดีกว่า
โอเคครับผมในส่วนของ suspension ข้างหน้าก็ยังเป็นของเดิมจากโรงงานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ไปทำ strut มาแล้วนะครับ
อ๋อทำ strut มาแล้ว
ใช่ครับ
เอ้ยพี่ไอรุ่นเนี้ยเท่าที่ผมเคยทราบมาเนี่ยปกติโช้คอ่ะมันจะต้องเป็นคานแข็งไม่ใช่พี่
ใช่ครับ
นึกถึงคานแข็งของพวกแจ๊สอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นโช้ค แล้วก็เป็นสปริงแยก
ใช่ครับ
แล้วทำไมไอ้คันเนี้ยโช้คกับสปริงมันอยู่ด้วยกันนะ
คันนี้ช่วงล่างเปลี่ยนไปใช้ แพท้ายของ FC ครับ
อ๋อหมายถึงเอาแพท้ายของ i7 ตัว FC
ใช่ครับ
ยกมาทั้งแพเลย
ใช่ครับ
มาใส่
ใช่ครับ
ทำไมพี่
เพื่อมัน ตัดปัญหาสมัยก่อนมันอาจจะผุหรืออาจจะเสื่อมไปตามอายุการใช้งานน่ะ
ครับ ครับ
เรื่องของ บางทีถ้าสมมุติว่าอยากใส่ตัว camber หรืออะไรพวกเนี้ย
อ่า
ไอ้พวก อุปกรณ์ของตัวรุ่นใหม่ๆอ่ะ
อ่า
มันมีให้เราสั่งซื้อใส่แต่ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะ
อ่า
มันหาใส่ไม่ได้อะครับ
ก็คือมันหนึ่งมันเก่าด้วย
ใช่ครับ
สองคือเขาเรียกอะไรนะมันยืดหยุ่นกว่าเพราะคานแข็งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคานแข็งมันปรับอะไรไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันปรับได้แค่โอเคใส่สตาร์ทปรับสูงต่ำแล้วอย่างนี้คานหลังที่ใช้เป็นของ
ใช่ครับ
FC แล้วเนี่ย นั่นหมายถึงว่าสมมุติถ้าวันหนึ่งพี่อยากจะเปลี่ยนโช้คหลัง ก็เริ่มเป็นของ FC
ใช่ครับ
แล้วคู่หน้าล่ะครับใช้ FC ด้วยกันได้ไหม
ไม่คู่หน้าของผมยังเป็นอันเดิมอยู่ครับแต่ไปทำเป็น strut แทนครับ
อืม โอเคก็คือแต่จริงๆมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่า
ใช่ครับ
รถคันนี้เราคงไม่ได้เอาไปซิ่งไปอะไรหนักๆเหมือน เมื่อก่อนละเอางี้ดีกว่าใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้ใส่ FC เพื่อความง่ายในการ service
ใช่ครับ
ส่วนคู่หน้านี้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับผมว่าแปลกผมไม่เคยเห็น เป็นรถที่ ต้องบอกว่าแปลกสำหรับคนขับรถรุ่นหลังๆแบบผมแล้วกันเพราะว่าทั้งดุม4รู110ทั้งการแปลงคานหลังอันนี้มันไม่ใช่multi-link
ครับ
ถูกไหมมันเป็นเหมือนช่วงล่างอิสระ
ใช่ครับ
ก็คือ แปลกสำหรับผมจริงพี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับ
ภายในเดิมๆที่ได้มาเป็นแบบนี้เลยไหมพี่
จริงๆมันไม่เป็นแบบนี้ผมมาเป็นเหมือนคอนโซลแล้วก็เบาะหน้ามาคู่เดียวที่เหลือต้องมานั่งเหมือนต่อจิ๊กซอว์
ก็คือมาล้นๆเลย ครับ
หาของไปเรื่อยๆกว่าจะเก็บครบอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ หลังจากทำเสร็จแล้วภายในที่มาจากโรงงานมันจะคือเป็นสภาพนี้เลย
จะเป็นแบบนี้เลยใช่ครับ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสี่ก้านแบบทรง
สี่ก้านใช่ครับ
โบราณเพราะว่าในรถในยุคนั้นผมว่า
ใช่ครับ
80 ถ้าเราไปดูพวก Mercedes-Benz พวงมาลัยก็ทรงนี้แหละเพียงแต่ว่าจะเป็นหุ้มหนังหรือเป็นไม้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้บ่งบอกเลยว่ามันคือรถสปอร์ตจากโรงงานเพราะว่ามันเป็นก้านแบบเขาเรียกก้านอลูมิเนียมมาเลย
ใช่ครับ
อารมณ์เหมือนนาดี้รุ่นเก่าๆเท่เลยในส่วนของเรือนไมล์นี่รถสปอร์ตแท้ๆจริงๆนะพี่เพราะว่าเอาวัดรอบอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
แน่นอนว่าตำแหน่งของการวางวัดรอบเนี่ยมันมีผลนะเพราะว่าถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยโอเคบ้านวัดความเร็วจะอยู่ตรงกลางวัดรอบจะเล็กๆหน่อย
ใช่ครับ
เพราะว่ารถเกียร์ออโต้หรือรถบ้านเขาไม่ได้มองวัดรอบเท่าไหร่นะเขามองที่ความเร็ว
ใช่ครับ
แต่พอเป็นรถคันนี้ที่มันรถสปอร์ตที่ออกแบบมาก็รถซิ่งในสมัยนั้นแหละ
ใช่ครับ
วัดรอบอยู่ตรงกลางแล้วก็คอนโซลภายในมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
แบบนี้เลยใช่ครับคือพยายามเก็บ
ตัว
keep look ให้มันเดิมตรงปกของมันที่สุดนะครับ
ครับผมก็คือจะไม่มีการใส่ของแต่งลงไปเลย
ไม่มีเลยใช่ครับ
เป็นของเดิมทั้งหมด
ใช่ครับ
ภายในของรุ่นนี้พี่ยุคนั้นมีไหมแบบมีแยกแบบเอ้ยภายในตัวนอกสีหนึ่งภายในยุโรปสีหนึ่งต่างกันไหมพี่
มีแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของซีรีส์2
ครับ
ซีรีส์2มามันจะเป็นภายในสีออกน้ำตาลครับ
ก็คือไม่ได้แยกภูมิภาคที่จำหน่ายแต่ว่าเขาเรียกว่าตัวใหม่กับตัวเก่าประมาณนั้น
ไม่มี ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือมีการเปลี่ยนสี
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับถ้ามาอย่างเงี้ยเราดูโอเคเอาเขาเรียกว่าซีรีส์1 2กับ3 4แยกได้ถ้าคนไม่รู้ดูไฟท้าย
ใช่ลุกแรกเลยคือดูไฟท้ายก่อน
ครับผม ดูไฟท้ายก่อน
ใช่ครับ
แล้วอย่างสมมุติ1กับ2เนี่ยครับมันแยกได้ไหมแยกยากไหม
นอกจากไฟท้าย
ครับ
แล้วมันจะมีคอนโซลข้างในที่ไม่เหมือนครับคอนโซลมันจะเป็นเหมือนเทลงมาแบบนี้ครับอันนี้มันคอนโซลตรง
อ๋อ ครับผม ก็คือพอเป็นซีรีส์2คอนโซลเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับ
แล้วในเรื่องของเบาะเบอร์อะไรเงี้ยครับมีแยกไหมแบบว่าหนังล้วนหรือเป็น option เป็นผ้าหรือ option หนังสลับผ้าแบบนี้
จริงๆมันเป็นหนังสลับผ้า
จากโรงงานแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ผ้าแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าตัวล่างเป็นผ้าตัวท็อปเป็นหนังล้วนไม่ใช่
ไม่ครับ
ก็คือจะเป็นตัวล่างตัวท็อปแบบนี้หมดเลยโอเคก็ถือว่าภายในนี้คือยังคงความเดิมไว้ไม่ใส่ของซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูหัวใจสำคัญของรถคันนี้กันบ้างดีกว่า
ครับ
พูดถึง RX7 พี่ ใครๆก็ต้องคิดว่าเป็นเครื่องโรตารี่ถูกไหม
ครับ
คันนี้มันเป็นเครื่องโรตารี่ไหมฮะ
โรตารี่ตัวแรก 12A
โอ้
เครื่อง NA ไม่โบครับ
เป็นโรตารี่ไม่โบยังเป็น2โรเตอร์
2โรเตอร์ครับ
ก็คือเป็นโรตารี่ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยครับคาบูเลยครับ
เพราะว่าข้อมูลผมถ้าผมผิดพลาดท้วงได้นะถ้าเป็นตัวเก่าที่เป็น RX3 ตัวนั้นไม่ใช่เครื่องโรตารี่ใช่ไหมฮะ
ผมว่ามันเป็นเครื่องโรตารี่เหมือนกันนะ 12A เหมือนกันนะ
อ๋อเป็น 12A เหมือนกัน
ใช่น่าจะ 12A เหมือนกันใช่ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่พูดถึงโรตารี่ก็จะคุ้นถึง 13B ซึ่ง 13B ก็จะอยู่ใน
ใช่ FC
FC
FC ขึ้นมา
ก็คือเป็นเครื่องโรตารี่เทอร์โบไปแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นเครื่องโรตารี่ NA
ใช่ครับ
คาร์บูเรเตอร์
ใช่ครับ
เดิมๆจากโรงงานเลย
ถ้าเป็นซีรีส์2จะเป็น 12A Turbo นะครับ
ก็คือ 12A มีทั้ง NA และ Turbo
ใช่ครับ
เอาง่ายซีรีส์1เป็น 12A NA
ใช่ครับ
ซีรีส์2เป็น 12A
Turbo
Turbo
ใช่ครับ
ผมเคยได้ยินมาว่าไม่รู้ข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่านะฮะ รุ่นนี้มีที่เป็น 13B มาจากโรงงานด้วย
ผมว่ามันเก่าเกินเครื่อง 13B แต่ว่ามีคนเอาไปวางไหมมีครับ
อ๋ออาจจะเป็นไปวางมาทีหลัง
มี
โอเค
ผมว่าเทคโนโลยีตอนนั้นในปี 80 มันน่าจะเป็น 80 ต้นๆน่ะ7ปลาย 80 ผมว่าน่าจะเป็น 12
เพราะเท่าที่ผมทราบมาปลายโมเดลของรุ่นนี้คือปี 85 ซีรีส์สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
FC จะเข้ามา มันคือปี 85 ว่ากันว่าอันนี้ถ้าผิดพลาดท้วงติงได้นะเพราะว่ามันก็เป็นข้อมูลที่เราไปหามาอีกทีนึงสุดท้ายแล้วมันก็ต้องให้คนที่ลึกสายลึกมาอธิบายหน่อยว่ากันว่าปี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
85 โฉมปีท้ายๆ มันได้ 13B มาจากโรงงานเลยจริงเท็จนี้ผมไม่ทราบ
อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์
แต่ว่าคันนี้มันคือ RX7 ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องโรตารี่ตัวแรกเลยที่เป็นคาร์บูเรเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพราะว่าปกติแน่นอนว่าเปิดเครื่องมาเนี่ยผมจะเจอ 13B ที่เป็นโรตารี่ยุคใหม่ละเอางี้ดีกว่าสวยมากตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่100แรงม้าใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น 100 120แรงม้าประมาณนี้ครับ
โดยประมาณนะจากโรงงาน แต่ไฮไลท์ของมันแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์นะด้วยความที่มันเป็นโรตารี่เนี่ยเขาบอกรถคันนี้มี balance weight อยู่ที่ 50-50 นั่นหมายถึงว่าหน้ารถกับท้ายรถหนักเท่ากันก็คือสมฉายาแบบรถสปอร์ตคือพอพูดถึงรถที่ balance weight 50-50 เนี่ยขาซิ่งรถญี่ปุ่นเนี่ยมักจะไม่นึกถึง MX-5 เขาโด่งดังในเรื่องของ roadster ที่ว่ามี balance ที่ดีมากแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นมีรถรุ่นนี้นะที่มี balance weight ถึง 50-50 ก็คือน้ำหนักหน้าหลังเท่ากันซึ่งมันช่วยในเรื่องของ stable เวลาเข้าโค้งดีกว่าเขาเรียกว่าขับสนุกกว่าในส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เก็บเดิมหมด
เดิมหมดครับหรือทำเช็คหมดครับ
ไอ้ตรงนั้นมันคือคอยมันใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
ผมจะเห็นคุ้นตาบ่อยๆคนขับ Honda 3ประตูแบบผมมันจะคุ้นตาเพราะว่าคอยโรตารี่เป็นหนึ่งที่คนขับ3ประตูชอบจุ๊บไปใช้เขาว่ากันว่าไฟมันแรงกว่ามีแผนไหมว่าอนาคตจะทำเป็นย้ายเป็น 13A Turbo เอ้ย 12ต้องบอกว่า
อยาก
12A Turbo เพิ่มอีก 1 เจนอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่เลยนะใจที่เราดูไว้อะเราเห็นในเว็บอะมันมีขายเป็นเวบเบอร์คาบูตั้งอะ
ครับ ครับผม
ของร
ดูดสุ่ด
นตัวเนี้ยใช่ก็มาเปลี่ยนนี้แทนแต่ก็อาจจะต้องไปเจอช่างเก่งๆหน่อยที่เขาจะต้องจูน
คาบูซิ่งของยุคนั้น ครับผม ครับ
รอบจูนอะไรตามสไตล์คาบูอะ
ครับผม
ใช่ครับ
อาจจะเป็นยากจริงนะจูนไม่นิ่งนี่มันลำบากนะ
เมื่อก่อนผมตอนที่ได้รถมาเนี่ยมันสตาร์ทรอบเดินเบาประมาณ 2,000 เดินเบา 2,000 น่ะคือแบบมีแต่ฟรีปั๊มที่เสียงหึ่งๆอ่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วผมก็ไปหาที่จูน
ครับ
มันต้องหาที่จูนเขาบอกว่าวิธีการจูนมันต้องมีจูนรอบเย็นรอบความร้อนการวิ่ง
จูนรอบเย็นในที่นี้คือ
จูนตอนสตาร์ทตอนเช้าอะครับตอนอุณหภูมิเย็นๆน่ะ
อืม ครับ
ใช่ครับก็เลยแบบโหมันยุ่งยากหน่อยนะก็ไปทิ้งรถให้เขาทำ
คือเวลารถอย่างยุคหัวฉีดเนี่ยจูนก็คือโอเคเราจูนกล่องละจูนระบบไฟทุกอย่างสั่งด้วยคอมพิวเตอร์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอเป็นคาบูผมเชื่อว่าไม่ต้องรถยนต์หรอกวัยรุ่นที่เคยจูนมอเตอร์ไซค์มาก่อนก็จะรู้ มันจะมีนมหนูนะเป็นเหมือนทางเดินน้ำมันที่ปกติเดี๋ยวนี้เราหลีด้วยคอมสั่งด้วยคอมเอากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นคาบูเนี่ยมันสั่งด้วยคอมไม่ได้เราก็ต้องไปไล่หาว่าเราจะใช้เบอร์ไหน
ใช่
มากไปก็ท่วม
มันต้องเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ล้วนๆน่ะประสบการณ์ส่วนตัวเลยใช่ครับ
ใช่ไหม ต้องไล่หา สุดยอดนะคันนี้ก็คือเบื้องต้นเก็บเดิมนี้ก่อน
เก็บเดิมนี้ก่อน
อนาคต
อนาคตถ้ามันยังอยู่กับเราไปสักพักหนึ่งเราก็คงอาจจะมีโครงการที่จะแต่งมันแล้วล่ะ
เอาแน่นอน
ใช่เพราะว่ามันขับเดิมมา2 ปีแล้วอะ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้แต่ผมเชื่อว่ารถคันนี้มันยังมี detail และ story อะไรมากกว่านี้อีกเพราะผมเชื่อว่าการที่พี่เก็บรถคันนี้มาเนี่ยแล้วเก็บเดิมได้เนี่ยซึ่งมันบอกตรงนะคนขับรถซิ่งอย่างเราเนี่ยการจะเก็บรถอะไรเดิมๆสักคันอ่ะมันต้องมีที่มาไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้หรอก
ใช่
ต้องซิ่งแน่ต้องเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเรื่องรถกันหน่อยดีกว่า
ครับ
อยู่กับรถคันนี้มานานยังพี่
ตั้งแต่ปี64
64นี่หมายถึง2564
2564 3 ปีที่แล้ว
ผมนี่นึกไปถึง1964เอ๊ะไม่ใช่นะมันก่อนรถจะขายอีก
โอ้ไม่ใช่ โอ้โห ก่อนผมเกิดอีกตอนนั้น
<laughs> ตั้งแต่ปี 64ได้ประมาณยังไงพี่
ได้มายังไงไปที่อู่แล้วเขาบอกว่าเอาไม้คันนี้
ครับ
กำลังจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ไปอู่เนี่ยคือเอารถไปซ่อมหรือว่ายังไงฮะ
เอารถไปทำเอารถคันอื่นไปทำ
โอเคเอารถคันอื่นไปทำ
แล้วเผอิญว่าเจอพอดีใช่ครับเราก็เลยโทรไปปรึกษารุ่นพี่ท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่เขาเล่นรถเก่าเขาก็บอกว่าถ้าสวยซื้อได้เลยแค่นั้นเองก็ซื้อเลย
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยชอบรุ่นนี้อยู่แล้วหรือมีแพลนว่าจะซื้อรุ่นนี้อยู่แล้วไหมไม่เลย
ไม่เลยไม่มีในความคิดเลย
ก็เฉยๆก็ไปเอาพูดตรงเอารถไปซ่อมเจอคันนี้จอดอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถามเอาไหมซื้อเลย
ใช่ครับผมโทรไปถามเขาดูเขาบอกว่าเออมันมีน้อยซื้อได้เลยผมก็ซื้อ
คร่าวๆตอนนั้นจบมาแบบหลักประมาณไหนพอจำได้ไหมพี่
ล้านปลายครับ
ล้านปลายแล้วล้านปลายเนี่ยจบแบบนี้เลยไหมฮะ
ไม่ครับไปเก็บอีกพอสมควรมากๆครับ
ครับแล้วก่อนหน้าที่จะได้คันนี้มาพี่เล่นรถแนวไหนมาก่อนดีกว่า
90
ครับ
เกือบทุกรุ่นที่ใช้มาใช่ครับ
อา ผ่านมาหมดแล้ว
เกือบเลยแหละเกือบทุกรุ่นเลยแหละ
ตอนนั้นน่ะพี่อันนี้ถามตรงเลยคิดอะไรอยู่เพราะในมุมมองของเอาพูดตรงๆพี่เล่นรถสปอร์ต 90 มาหมดแล้วล่ะคนที่มันเล่นรถโตมากับรถสปอร์ตโตมากับรถซิ่งอะแล้วมาซื้อรุ่นเนี้ยมันเป็นอะไรที่ข้ามสายพันธุ์มากนะคือถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนผมเล่นแบบรถคลาสสิกมาก่อนเล่นรถสปอร์ตคลาสสิกเล่นไอ้ Celica TA22 อะไรแนวๆนั้นเทือกนั้นรถยุค
ครับ
80 มาก่อนเนี่ยผมมีความเข้าใจอ๋อโอเค ตัวท็อปของยุค 80 มันก็ต้องรุ่นนี้ หรือไม่ก็อย่างที่บอกไป Porsche 928 ไปอะไรแนวๆนั้นไปเลย ทำไมถึงข้ามสายพันธุ์เขาเรียกว่า
เขา
ข้ามแนวขนาดนี้
ปกติแล้วผม restore รถเป็นปกติเลยทั้ง 32 33 Supra อะไรประมาณพวกนี้คือทำมาจนหมดแล้วแต่เขาบอกว่ารถเก่าอ่ะถ้าปีลึกกว่านั้นอ่ะของจริงก็เลยมาทำ
อ๋อ ครับ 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 อื ม
อยากรู้ว่า มันแค่ไหน
อามันท้าทายแหละ
ใช่ใช่มันแค่ไหน
อารมณ์แบบว่าเฮ้ยรถ 90 ของหมูผ่านมาหมดแล้ว
มัน ใช่
จะมาสภาพไหนได้หมด วันหนึ่งโดนท้าทายว่า 80 เฮ้ยประมาณว่าแบบเฮ้ย
ใช่
90 มันเด็กๆว่ะมันต้อง 80
80นะของจริงนั่นแหละแค่นั้นเอง
เป็นยังไงครับหลังจากได้ 80 มา
ของจริงจริง
<laughs>
หาของโคตรยากเลยเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันเป็นซีรีส์1กับซีรีส์2อ่ะ
ครับ
ของบางอย่างใส่กันไม่ได้
อ้าวเหรอมัน
มันใส่กันไม่ได้
อะไรบ้างพี่ที่มันใส่ด้วยกันไม่ได้
ตัวอย่างเช่นกระจังหน้าใต้กันชนหน้ามันจะมีกระจังรับลมอ่ะซีรีส์2อ่ะเราเห็นสุดท้ายแล้วก็คือเราคิดว่ามันอาจจะพลิกอีกด้านหรือเปล่าเราเลยให้อู่ไปดูบอกว่าเฮ้ยลองพลิกดูนะเผื่อว่าจะเข้าได้
อา กลับหน้ากลับหลัง
ใช่อาจจะเป็นมันจะกลับหรือซ้ายไปขวาหรือเปล่าสุดท้ายแล้วไม่ได้
อา ครับ ครับ
แล้วก็มานั่งไล่หาเฉพาะกระจังหน้าประมาณ3เดือนมั้งครับหา
โอ้โฮ
จนไม่มีมือหนึ่งอ่ะแล้วก็เอามือสองอ่ะมันมีโรงขายมือสองอยู่
ครับ
ก็เลยเอามาเทียบดูแล้วเราก็ถามกับอู่ว่าเอาไงดี
ครับ
สั่งมาแบบลุ้นไหมลุ้นอีกรอบนึงเพราะดูแบบว่ามิติมันอะ
อา ดูจากรูปมันน่าจะใช่
ไม่เหมือนกับที่เราสั่งมาเพราะตอนที่เราสั่งมามันโค้งอันนี้มันดูตรงสุดท้ายแล้วใช่
อา ครับ ครับผม ถูกหวยเลย
นั่นก็คือจบไป
เรื่องกระจังจบไป เจอเซอร์ไพรส์อะไรในรถคันนี้อีกไหมครับ
เซอร์ไพรส์อะไรมัน ไม่มีนะมันก็ตามอารมณ์ยุคของรถเก่าอะที่เราต้องทำใจแล้วว่าซื้อมาเราอาจจะต้องเก็บอะไรอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ก็ลอกสีดูก็มีเจอผุบ้างอะไรบ้างก็ปะผุไปตามเรื่องราวใช่
ครับ เป็นเรื่องปกติ
ต้องทำใจเพราะว่าด้วยมันอายุมันเยอะแล้ว40ปีแล้วเราจะแบบนิ้งหมดทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้
ครับ หลังจากที่ได้ลองรถคันนี้ถือว่าเป็นรถ 80 คันแรกของเรา
ครับ
มีไปลองคันอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่ เข็ดหรือยังไงหรือมันไม่รู้สึกมันไม่ใช่ทาง
ไม่มีเลย คือเอาให้มันจบไปเป็นคันๆดีกว่า
เคยเจออะไรที่รู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วถอดใจมีบ้างไหม
มีชิ้นเล็กๆนะ
ครับ
สลักดึงเบาะหลังแค่นั้น
สลักดึงเบาะหลังคือตัวพับเบาะเหรอครับหรือยังไง
นั่นแหละ ใช่ครับสมมุติว่าเราพับเบาะไปใช่ไหมมันจะมีเป็นก้ามปูเกี่ยวเหล็กเบาะใช่ไหมแล้วมันจะต้องมีตัวนั้นอันหนึ่งอะที่ดึงเพื่อจะเอาก้ามปูเนี้ยออก
ก็ อา ครับ อา อา อ๋อโอเค
และพับ
การพับเบาะนั่นแหละอาพูดง่ายๆครับ
ใช่ แค่นั้นเองตัวเล็กๆเนี่ยที่แบบว่าใช้เวลาการหา2
อืม
ปี
อา ไอ้ก้ามปูแค่นั้นน่ะ
ใช่
คือตรงๆพี่ก็ซื้อเบาะอีกตัวหนึ่งมาแยก
มันไม่มีติดมาตัวนี้มันเป็นไขน็อตติดกับ body
คือมันจะไม่ได้อยู่กับเบาะ
ใช่แล้วมันจะมีเป็นรู้สึกมันจะมีเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ไม่เหมือนกันอีก
เราหาฝั่งนี้แล้วเราต้องไปนั่งไล่หาคือเปิดทุกวันน่ะ
ครับ
refresh ทุกวันเพื่อจะหาว่ามีคนลงขายไหม
อา ครับ
อ่ะไม่มีไม่เป็นไรคือมันเป็นอุปกรณ์ ย่อยๆที่
ครับ
อย่างเอาเป็นอย่างเราอ่ะ
อา
เราเป็น คนขายก็ได้อ่ะ
พ่อค้าอา
เราจะมาลงขายทำไมอ่ะของแค่ตรงเนี้ยใครมันจะซื้อ
เออไม่รู้จะขายใคร ใช่ๆๆๆ
ใช่แต่กลายเป็นว่าเราอ่ะขาดสิ่งนี้ปีแรกหาไปเจอครับเจอแล้วอันนี้แหละใช่เลยส่งรูปมาทุกอย่างฝากเขากดซื้อ
อา อา
ผ่านไปเดือนนึงมั้งเลยตามเขาว่าทำไมของยังไม่มาเขาแจ้งมาว่าของหายเราก็เลยบอกว่า
คือไอ้คนขายเนี่ยลงขายเราจ่ายตังค์ไปแล้ว
ใช่เราก็สั่งเขาเหมือนแบบว่านายเอเนี่ยให้นายเอประมูลใช่ไหม
ไอ้คน อา อาประมูลให้มาส่งบ้านนายเอ
นายเอประมูลหน่อยเอานะต้องการมากเลยหาปีงแล้วโอเคเรียบร้อยซื้อเรียบร้อยเขาก็ออกเงินให้ก่อนแหละตามปกติเวลาเราซื้อของอะไรพวกเนี้ยเราก็ผ่านไปเดือนนึงเราก็ตามเขาบอกว่าเฮ้ยสลักเบาะเป็นไงบ้างอะไรพวกเนี้ยรถอยู่อู่สีนะจะได้รีบทำพิมพ์ไปถามมาเขาบอกว่าของหาย
อา ครับอาตามสเต็ปอา มายังอา ครับ ไอ้หายเนี่ยหายที่คนขายเนี่ยไม่ส่งมาหรือส่งมาแล้วแต่ทำหาย
เราไม่มีข้อมูลด้านนั้น
เขาบอกแค่ว่ามันหาย
เขาแจ้งมาคำเดียวว่าหาย
ครับ
เราเลยบอกว่าโอ้โห ไม่เป็นไรมันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วเราก็ไปดูในกระทู้นั้นไม่เจอแล้วเราก็หาใหม่
ครับ ครับ ครับ
จนผ่านมาอีกปีหนึ่งได้เราก็เลยบอกว่ากำชับเลยว่าส่งแบบสถานะมาตลอดนะ
ครับ
กลัวของหายจริงๆ
ครับผม
สุดท้ายก็ได้มาดีใจที่สุดแล้วไอ้ตัวเนี้ย
อันเท่าไรพี่
1,000 กว่าบาท
1,000กว่าบาทแต่มันใช้เวลา2ปี
แต่มันสร้างไม่ได้ไง
ครับ
ใช่ถ้าอะไรที่สร้างได้เราสร้างก็ได้
สร้างไปแล้วเสร็จไปแล้ว
3,000 ก็ได้
ครับ
ไม่เป็นไรเสียมากกว่าก็ได้ขอให้มันได้อะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยพอเวลาเราขับหรืออะไรประมาณเนี้ยเบาะมันจะแบบกระพือ
ครับ อามันไม่มีตัวล็อก
ปึก ปึกปึกปึกแต่ก่อนชิ้นนี้มันมีอีกชิ้นหนึ่งนะที่เราหาเราคิดว่าเราหาโคตรยากเหมือนกันแต่ว่ามันได้มาเร็วกว่าไอ้ตัวสลักเบาะอะ
อา ครับ ไม่นานเท่านี้
คือเบาะหลังไอ้ตัวเบาะหลังเนี่ยที่มันเป็นเบาะที่มันเป็นพับเนี่ยไอ้เนี่ยทั้งเซตเนี่ย
ครับ อา
คือ หาญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
ญี่ปุ่นมีให้
อา
หาได้บางที พนักพิงอย่างเดียวบ้าง
ครับ
ไม่มีเบาะรองบ้าง
ไม่มีเบาะนั่ง
บางอันมาทั้งเซตบ้างแต่ว่าเป็นเบาะสีครีม
ครับ ก็ไม่ใช่ผ้านี้
ก็คือเป็นเจน 2อ่ะคือเป็นซีรีส์ 2ใช่สุดท้ายแล้ว
อาเป็นตัวใหม่แล้ว
ผมหาไม่ได้
ครับ
จน มีรุ่นพี่บอกว่าให้โทรไปหาพี่คนนี้สิ
ครับ
ลองถามดูเผื่อแกมีอะไร
ครับ
แล้วแกดันมีจริง
สรุปคือหาญี่ปุ่นทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาะไม่มี
ไม่มี
มาเจออยู่
หานานมากละเจออยู่ไทย
ครับผมเจออยู่ไทย
ใช่ เขาเรียกเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้าสร้างมาเนี่ยผมลองให้ร้านเบาะคิดจะสร้างแล้ว
อา
ทั้งเรื่องของ
ก๊อปไปหาผ้าที่เหมือนมาเลย
ใช่มันจะต้องเอาเบาะของเพื่อนมีรุ่นนี้คันหนึ่ง
ไปหา ครับ
น่าต้องยืมเบาะของเขามาแล้ว
อา
มาขึ้นโฟมอ่ะ
อา ขึ้นโฟมใหม่
กัดโฟมให้มันเป็นทรงเหมือนอ่ะ
ต้องไปหาผ้าอีก
แล้วก็เอาหนังใส่น่าจะเป็นหนังล้วนไม่น่าจะมีผ้า
อืมวินาทีนั้นคือไม่คิดแล้วว่าจะเจอผ้า
ใช่ใช่น่าจะเป็นหนังล้วนนั่นแหละแต่สุดท้ายละ มันก็ยากเหมือนกันแต่ว่าเผอิญว่ามันได้ง่ายกว่าใช่ครับ
โชคดี แล้วพี่บอกว่าเรียกเท่าไรก็ต้องให้ สปอยล์ได้ไหมพี่ สั้น คร่าว ๆ ประมาณ
20,000 กว่าบาทครับ
สูงนะสำหรับเบาะหลัง
ผมว่าสูงสูงมากเลยมันสามารถไปซื้อแบบเบาะหลังแข็ง
ใช่ ดี ๆ สักข้างสักคู่หนึ่งได้เลยใช่ๆ
คู่หนึ่งได้เลยอะใส่ข้างหน้าแต่เพียงแค่ว่ามันก็เหมือนแบบไม่งั้นเราก็ไม่มีอะแล้ว มันก็ไม่ครบเหมือนกัน
จนสุดท้ายรถคันนี้ก็ complete สมบูรณ์
ใช่ครับ
อนาคตจะไปทำ 80 รุ่นไหนไหมพี่?
ไม่ทำแล้วครับ
<chuckles>
เลิกเลิก
ยอม
เลิกต้องยอม
คันเดียวพอ ให้รู้ว่า
คันเดียวพอคันนี้คันแรกและเป็นคันสุดท้ายอะไหล่มันหายากครับ90 มันหาง่ายกว่าของเบิกหรืออะไรมันมี
เราทำได้แล้ว ครับผม อืม
โรงงานมันยังผลิตอยู่อะไรประมาณนี้
อา
restock บ้างอะไรบ้างแต่ไอเนี่ยของเบิกมีครับแต่เหมือนแบบนานๆอ่ะจะเจอทีแต่เป็นของเบิกแต่หลายอย่างคันนี้ถ้ามันมีของให้เบิกก็เบิกนะครับ
ครับผม ที่เป็นของเก่าเก็บ พอแล้วกับรถ 80
ใช่ครับ
โอเค ก็ถือว่าเป็นรถอีก 1 คันที่ผมว่ามี Story ยาวนานนะ
ครับ
สุดท้ายคือเอาตรง ๆ ผมว่าผมยอมรับในความอดทนของพี่นะ เพราะว่ารถพวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่า มันเป็นรถที่พูดได้เต็มปากนะว่ามีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ เพราะเนี่ยถ้ามันมีเงินแต่มันหาไม่เจออะ ไม่รู้จะทำยังไงอะ Yahoo มันไม่มีตั้งรับด้วยอะ กระทู้วันหนึ่งเป็นแสน ๆ โพสต์ที่มันขึ้นมา ถ้าคนที่เคยเปิดดูจะรู้นะ มันมีโพสต์นับถอยหลังแบบ 10 9 8 7 0 เนี่ย อย่างเงี้ย refresh กันแบบทุกนาทีอะ
ใช่ครับ
refresh ทีหนึ่งหายไปเป็น 100 โพสต์ที่มันแบบหมดเวลาประมูลหรือหมดเวลากด
ว่าวันหนึ่งเจอรถประมาณนี้
ครับ
แล้วเขาทำมาเรียบร้อยแล้วว่า
อา
มันอาจจะเป็นราคาที่แพงหน่อยอ่ะ
อา
มันคือการที่คุณซื้อเวลาถูกก็มีแพงก็มี
ครับ
คนที่ขายแพงเขาต้องมีเหตุผลว่าทำไมว่าถึงขายแพง
ครับ ทำไมมันถึงแพง
สมัยก่อนเนี่ยตัวผมอะซื้อรถถูกก็ได้แล้วเดี๋ยวมาทำเอาประหยัดกว่าแต่กลายเป็นว่าทำไปทำมา
อา ครับ
ระยะเวลาเนี่ยไปอยู่อู่บ้างอู่ทำรถให้เร็วบ้างอาจจะทำช้าบ้างเสร็จจากอู่สีไปอู่เครื่อง
ครับ อา ครับ เครื่อง ครับ
แล้วอู่เครื่องอีก
อา
กว่าจะทำเสร็จกลับมาพอทำเสร็จกลับมาปุ๊บเนี่ยต้องมาดูเอฟเฟกต์มันว่าอะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์ให้เราไหมทั้งสีทั้งเครื่องทั้งช่วงล่าง
อา ครับ ทุกอย่าง
ทุกอย่างมันใช้ระยะเวลาหมดเลย
ครับ
คันนี้ทำสีอยู่9เดือนครับ
โอ้ ครับ
ใช่ครับทำเครื่องอยู่ประมาณ4เดือน เนี่ยคือที่เห็นคือ4เดือนกว่าจะจูนให้มันนิ่งอ่ะ
ครับผม
แบบเนี้ย ใช่ครับพอจูนนิ่งเสร็จปุ๊บผมให้ยกเครื่องออก
ครับ
ส่งไปรื้อกระดองทำ
ครับ
9เดือนแต่ว่า มันทำเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมหาของกระจุกกระจิกด้วยอ่ะ
ครับ
ทั้งหมดคือ complete เลยคือ2ปีครับ
คันนี้สมมุติมีคนชอบปล่อยไหม
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่แง้มคร่าวๆนี่พี่เปิดไปเท่าไหร่
2,200,000 บาทครับ
เขาเรียกว่าขายเพื่อไปต่อเพื่อไปรุ่นที่ท้าทายกว่านี้
ใช่ครับ ไม่เลย เ
<laughs> ไม่เอาท้าทายแล้ว
ราขายเพราะเราจะทำการลาดข้างบ้านผมฝากไว้อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือไม่ว่าจะซื้อรถอะไรก็ตามนะจากที่ผมผ่านมาคือทั้งรถอะไรเยอะแยะที่ผมเคยซื้อมา
ครับ ครับ
ผมคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเสียตังค์แล้วอะซื้อรถคันไหนก็ได้จะถูกจะแพงเนี่ยมันต้องใช้งานได้
ครับ
ใช้งานได้จริงอะคืนนี้อยากออกอะคือต้องได้ออก
อยากขับ อืม
ไม่ใช่ลุ้นว่า ไปแล้วจะ เป็นไรไหม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั๊กมากครับผมขอบคุณครับที่
ครับผมขอบคุณครับ
ให้โอกาสเรามาดูรถคันนี้แบบใกล้ชิดสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากแฟนๆ BoxZa Racing ติดตามพวกเราในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับผมกับพี่ตั๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ